เอาละครับผมการสวัสดีท่านชมท่านกันด้วยนะฮะอยู่เราสู่ช่องซิกนายกันเลยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กันกับเกม GoGoMoN TH นะครับผมนะเกมนี้มีภาษาไทยลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะฮะใครอยากเล่นมาด้วยอยากโหลดมาเล่นด้วยกันเนาะก็ดาวน์โหลดได้เลยลิงก์แรกนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาบอกทางด้านของการลงทุนนะครับผมโปเกมอนตรงนี้เนาะชิ้นส่วนอเนกประสงค์เนี่ย2,088 แล้วก็ diamond 350,000 ตอนนี้ตู้ปรับปรุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วปัจจุบันนะครับผมที่ ตู้มันเป็นเพชร 2,000 อะไรประมาณนี้นะฮะใครที่รับไปก่อนหน้านี้ก็ถือว่าซวยไปอย่างของผมเนี่ยนะครับผมนะก็ถือว่าเสียรู้ไปเพราะว่าตอนนั้นตู้ยังไม่ปรับนะครับผมก็ได้เพชร น้อยมากแต่ปัจจุบันนี้นะครับผมนะ ซื้อนะครับผมได้เพชรครบตามจำนวนเลย 350,000นะฮะตรงนี้ 50,000 50,000 50,000 50,000นะครับผมนะโดยรวมแล้ว7วันนะครับผมนะก็คือ 350,000 พอดีเป๊ะเลยนะฮะใครที่มาแบบว่าจัดช่วงหลังครับผมโดยใช้คอย 3,000 เนี่ยโคตรคุ้มนะครับผมนะตอนนี้ก็ดองไว้เลยใครที่แบบอยากจะซื้อทางด้านของแพ็กเกจลงทุนนะครับผมเป็นทางด้านของเพชรฟ้าเนาะก็แนะนำว่าให้ซื้อไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเพราะว่าเดี๋ยวตู้ โปเกมอนอัปเดตเข้ามาอีกเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้เพชรฟ้าจำนวนมากนะครับผมเพราะฉะนั้นดองไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยจะเป็นผลดีกับท่านผู้ชมนะครับผมนะถ้าเกิดว่าไปหาช่วงหลังๆเนี่ยมันไม่ทันเพราะว่าตู้เข้ามาแค่3วันเหมือนไอ้ตู้ทางด้านของดาร์คเคียวเลมเนาะที่ผ่านมานะครับผมก็ทำการดองเพชรนะครับผมนะดองเพชรจากการแบบว่า ใช้จ่ายคอยอะไรประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็ทางด้านของไอ้ตัวแพ็คเนี่ยคิดว่าซื้อไปแล้วจะได้แต่ตอนนั้นอ่ะมันไม่ได้ ก็ถึงบอกไปว่าเสียรู้นะครับผมนะแต่ปัจจุบันนี้ได้แล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นข่าวนะเอามาบอกเนาะเอามาบอกให้เพื่อนๆเผื่อหลายคนยังไม่รู้นะครับอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครเห็นว่าเป็นประโยชน์ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันแล้วกันเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตมาอีกเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปบอกนะฮะไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม